สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอยของเฮาจะ3นอยนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย VIP เนาะ แนวทางศุกร์จากวันที่5เดือน12เดือนธันวาจะ2568จ้า แนวทางวันที่4สรุปผลคนที่4กันก่อนจ้า นอยพิเศษให้เด่น5กับ4ผลน้อยพิเศษ6 3 1 3 3โอ้3บน3ล่าง สำหรับน้อยพิเศษสุดเด่นของเฮานี่ผ่านไปเนาะเข้ามา6 3 1 3 3มาเบิ้ลเต็มเต็มระวังเบิ้ล3 3น้อยพิเศษมาเต็มเต็มจ้าอ้าวผู้ใดจิ้มเบิ้ลปังเด้อจ้า ตรงหน่วยเป้เลย3 3พิเศษระวังเบิ้ล3 3ปกติระวังเบิ้ล9 9ล่างเด้อจ้าล่างเด้อจ้า33เต็มเต็ม สำหรับน้อยรอบปกติให้เด่น1กับ0พ้นจ้า7 2 9 3 6ผ่านไปสำหรับน้อยรอบ VP 7กับ8พ้น4 6 3 2 9สำหรับแนวทางวันที่4นี่เกินไปเนาะ ฮานอยเอาแต่โต๊ะเก่ามาออกมันจะพิเศษมาปกติปกติไปวีออกแบบ ออกโต๊ะเก่าเดิมเดิมซ้ำๆเนาะบ่มีหยังเลยมีแต่3มีแต่2มีแต่9อย่างเดียวเลย โอ้โห สำหรับ36กับ36 6 3 2 9 2 9 2 9โอ้โหเนาะ แนวทางไหม เสน่ห์แห่งฮานอยเราจะบ่มีหยัง โทรเพิ่นได้ ถ้ามาโต๊ะเก่ากับโต๊ะเก่าซ้ำๆอยู่หั่นละ สำหรับวันนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับสูตรมัดรวมของเฮาถือว่าโอเคอยู่เนาะ สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้แนวทางเลขเด่นให้4กับ9จับคู่เด่น4พิเศษ 4 6 4 7 4 8 4 9น้อยพิเศษรองเบิร์น88สำหรับเด่น9ของเฮาจ้าพิเศษ90 91 92 93หน่วยรอบปกติเด่น 2กับ5 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่นหาจ้ะจับคู่6 5 7 5 8 5 9หน่วยรอบปกติระวังเบิ้ล6 6สำหรับ VP เด่น1กับ8 10 12 13 14 VP เน้น89 81 10 14ปกติระวังเบิร์น66เน้น66 57 58 25 26สำหรับหน่วยพิเศษเน้น46 91 48 93เบิ้ล88สำหรับ88นี่สิอยู่ระหว่างรอบ เฉพาะกิจกับพิเศษ สำหรับเบิ้ล88แต่ว่าชุดหน่อยเด้อจ้ะสำหรับเด็กเบิ้ลมื้อนี้สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันนอกจากได้กระปากด้วยละกันนอกจากแนวทางกะ เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีข่าวละกะมีรู้จักขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า